เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนิดครับคุณผู้ฟัง นิดเล่าให้ผมฟังว่า เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่จนกระทั่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่เขาต้องกลับไปอยู่บ้านเก่าในต่างจังหวัด หลังจากที่คุณยายเสียชีวิต บ้านหลังนั้นมีศาลพระภูมิเก่าแก่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ที่คุณยายเคารพบูชามาตลอดชีวิต คุณยายเล่าว่า ท่านพ่อเจ้าที่นั้นศักดิ์สิทธิ์มาก ใครขอพรอะไรก็จะสมหวังทุกครั้ง แต่ก็มีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่คุณยายย้ำเสมอ คือต้องมาขอบคุณเมื่อสิ่งที่ขอสำเร็จแล้ว ถ้าไม่มาขอบคุณ เขาจะตามมาเอาคืน จนกว่าจะได้รับสิ่งที่สมควรแก่การกระทำนั้น ตอนแรกนิดก็คิดว่าเป็นแค่ความเชื่อของคนแก่ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่เมื่อต้องมาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว บรรยากาศมันเริ่มดูแปลกไป คืนแรกที่นอนที่นั่น นิดก็นอนไม่หลับเท่าไหร่ เพราะเสียงแปลกๆรอบบ้าน มีเสียงเหมือนคนเดินไปมาในสวน เสียงใบไม้ไผ่ส่ายแรงๆ ทั้งๆที่ไม่มีลม พอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า นิดเห็นเทียนไขที่โต๊ะหมู่บนศาลติดไฟเอง แปลกมาก เพราะเมื่อคืนนิดไม่ได้จุดเทียนอะไรเลย และไฟฟ้าก็ดับไปตั้งแต่ดึก นิดเลยคิดว่าอาจจะมีคนมาจุดให้ หรือไฟฟ้าลัดวงจรอะไรทำนองนั้น แต่พอไปดูใกล้ๆ เทียนดูเหมือนจะเพิ่งจุดได้ไม่นาน น้ำเทียนยังร้อนอยู่เลย และที่แปลกกว่านั้น คือมีดอกไม้สดใหม่วางไว้หน้าศาลด้วย ดอกไม้พวกนั้นดูเหมือนเพิ่งเด็ดมาจากสวนข้างบ้าน แต่นิดแน่ใจว่าเมื่อคืนไม่มี นิดเลยคิดว่าอาจจะมีคนข้างบ้านมาทำบุญให้ เลยไม่ค่อยสนใจอะไร แต่เรื่องแปลกๆก็ไม่ได้จบแค่นั้น คืนต่อมาก็เกิดขึ้นอีก คราวนี้นิดได้ยินเสียงคนพึมพำอะไรไม่รู้ ดังมาจากทิศทางศาลพระภูมิ เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาไทยธรรมดา ฟังเหมือนเป็นภาษาโบราณอะไรสักอย่าง นิดลุกขึ้นมาแอบดูจากหน้าต่าง แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ที่ศาลเลย แต่เทียนไขก็ติดไฟส่องแสงวับวับเหมือนมีคนกำลังละหมาดอะไรอยู่ นิดเริ่มขนลุกแล้ว แต่ก็ยังบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นลมหรือเสียงจากที่อื่น แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น สิ่งที่เห็นทำให้นิดต้องเปลี่ยนใจ หน้าศาลพระภูมิมีรอยมือเปื้อนไปหมด รอยมือพวกนั้นมีขนาดเล็ก เหมือนของเด็กหรือผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่สิ่งที่ทำให้นิดหลอนที่สุด คือรอยมือพวกนั้นเป็นสีแดงคล้ำ เหมือนเลือด แต่พอเอาผ้าไปเช็ด กลับเช็ดไม่ออก เหมือนแห้งติดไปกับไม้แล้ว นิดเริ่มรู้สึกไม่ปกติ แต่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องผีผสม เลยคิดว่าอาจจะมีเด็กซุกซนมาทำเล่นตอนกลางคืน แต่คืนที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้นิดตื่นตระหนก เขาได้ยินเสียงคนร้องไห้ ดังมาจากศาลพระภูมิ เสียงร้องไห้นั้นเป็นเสียงผู้หญิงร้องด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ครั้งนี้นิดไม่กล้าไปดู แต่ก็อดใจไม่ไหวที่จะไม่แอบมอง เขาเห็นเงาคล้ายผู้หญิงผมยาว นั่งคุกเข่าอยู่หน้าศาล เงาผู้หญิงคนนั้นโขงตัวลงเหมือนกำลังไหว้หรือขอร้องอะไรอยู่ แต่พอนิดลืมตาขยิบ เงานั้นก็หายไป เหลือแต่เทียนที่ส่องแสงวับวับ ตอนนั้นนิดรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ธรรมดาแน่นอน เขาเลยคิดถึงคำพูดของคุณยาย เรื่องการขอพรและการขอบคุณ นิดเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีใครบางคนเคยมาขอพรที่ศาลนี้ แต่ลืมมาขอบคุณเมื่อสิ่งที่ขอสำเร็จแล้ว และตอนนี้วิญญาณของคนคนนั้นอาจจะติดค้างอยู่ที่นี่ นิดเลยลองไปสอบถามลุงป้าข้างบ้าน ว่าเคยมีใครมาขอพรที่นี่บ้าง ลุงข้างบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อสองสามปีก่อน มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งมาขอพร เธอมาขอให้สามีกลับใจ เพราะสามีไปมีผู้หญิงอื่น หลังจากนั้นไม่นาน สามีของเธอก็กลับมาหาจริงๆ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่เคยกลับมาขอบคุณอีกเลย เพราะไม่กี่วันหลังจากที่สามีกลับมา เธอก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่เธอขับไปทำงาน เสียหลักตกข้างทางตายคาที่ ลุงบอกว่าตอนนั้นใครๆก็เศร้าใจกันมาก เพราะเธอเป็นคนดี แต่พอได้ยินเรื่องนี้ นิดก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนั้นอาจจะยังติดค้างอยู่ เพราะไม่ได้ทำหน้าที่ตามคำสัญญา เธอได้สิ่งที่ขอแล้ว แต่ไม่ได้มาขอบคุณตามที่ควรจะเป็น และตอนนี้วิญญาณของเธออาจจะถูกผูกมัดไว้ที่ศาลนี้ จนกว่าจะมีใครมาทำในสิ่งที่เธอทำไม่ได้แทน นิดเลยคิดว่าอาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยให้วิญญาณของเธอไปได้ เขาเลยลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการขอพรพระภูมิ จากที่ได้อ่าน การขอบคุณต้องใช้ของไหว้ที่เหมาะสม มีดอกไม้ธูปเทียน อาหารคาวหวาน และที่สำคัญคือใจจริง นิดเลยไปเตรียมของไหว้ตามที่ควรจะเป็น แต่เมื่อเอามาไว้หน้าศาลสิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ดอกไม้เหี่ยวเฉาในชั่วข้ามคืน ธูปไหม้หมดเร็วผิดปกติ เทียนไขหลอมละลายจนเหลือแต่ไขที่แข็งตัวบนจาน และอาหารที่เอามาไหว้ กลิ่นเปลี่ยนไป เป็นเหม็นเน่า นิดรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องหรือไม่เพียงพอ เขาเลยลองคิดใหม่ว่าควรจะทำอย่างไร จำได้ว่าคุณยายเล่าไว้ว่า การขอบคุณต้องมาจากใจของคนที่ได้รับพร แต่ผู้หญิงคนนั้นตายไปแล้ว เธอจะมาขอบคุณด้วยตัวเองได้อย่างไร นิดเลยคิดว่าอาจจะต้องหาทางให้เธอมาทำเองผ่านทางอื่น เขาเลยลองไปปรึกษาพ่อค้าแก่ที่ขายของไหว้ในตลาด พ่อค้าคนนั้นฟังดูแล้วก็บอกว่า มีวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ คือการเชิญวิญญาณของเธอมาขอบคุณด้วยตัวเอง แต่วิธีนี้อันตรายมาก เพราะถ้าไม่ระวังวิญญาณอาจจะเข้าสิงได้ พ่อค้าแก่บอกว่าต้องมีของที่เป็นสื่อกลางเพื่อให้วิญญาณเข้ามา และต้องทำในเวลาที่เหมาะสม คือยามดึก เวลาที่วิญญาณมีพลังมากที่สุด นิดคิดอยู่หลายวันกว่าจะตัดสินใจ เพราะกลัวความอันตราย แต่เมื่อเสียงร้องไห้ในตอนกลางคืนดังขึ้นทุกวัน และรอยมือเลือดบนศาลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นิดรู้ว่าถ้าไม่ช่วยเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นจะแย่ลงไปอีก เขาเลยตัดสินใจทำตามที่พ่อค้าแก่แนะนำ นิดเตรียมของไหว้ให้พร้อม และรอจนถึงเที่ยงคืนตรง เขานั่งคุกเข่าหน้าศาล จุดธูปเทียน แล้วเรียกชื่อของผู้หญิงคนนั้น ทำอย่างนี้ซ้ำๆหลายรอบ จนเริ่มรู้สึกว่าอากาศรอบตัวเปลี่ยนไป มีลมเย็นพัดมาแรงๆ ทั้งๆที่เป็นคืนที่อากาศนิ่ง เทียนไขริบหรี่ลงเหมือนมีใครเป่าใส่อยู่ และแล้วนิดก็เห็นเงาของผู้หญิงปรากฏขึ้นข้างหน้า เงาผู้หญิงคนนั้นดูเศร้าโศกมาก ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา เธอส่ายหน้าไปมาเหมือนกำลังพูดอะไร แต่ไม่มีเสียงออกมา นิดเลยพยายามฟังให้ดี และค่อยๆเริ่มได้ยินเสียงเบาๆ เธอพูดว่า ขอโทษ ขอโทษ ฉันลืม ฉันไม่ได้ตั้งใจ แล้วเธอก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ศาลพระภูมิ เธอคุกเข่าลง โค้งกายไหว้อย่างสุภาพ ปากขยับไปมาเหมือนกำลังแสดงความขอบคุณ นิดได้ยินเธอพูดว่า ขอบคุณท่านที่ช่วยให้สามีกลับมา ขอบคุณที่ให้ฉันได้อยู่ด้วยกันกับเขาในวันสุดท้าย ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันได้อยู่ด้วยกันกับเขาในวันสุดท้าย แล้วเธอก็หันมาขอบคุณนิดด้วยที่ช่วยเธอได้มาทำในสิ่งที่ควรทำ นิดรู้สึกซาบซึ้งมาก เห็นว่าวิญญาณของเธอดูสงบขึ้น ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้า เริ่มมีรอยยิ้มอ่อนๆ เธอค่อยๆลุกขึ้น แล้วโค้งคำนับนิดครั้งสุดท้าย ก่อนที่เงาของเธอจะค่อยๆจางหายไปในความมืด อากาศรอบตัวกลับคืนสู่ปกติ ลมเย็นก็หยุดพัด เทียนไขที่ริบหรี่ลงก็ลุกโชติช่วงขึ้นอีกครั้ง นิดรู้ว่าเรื่องนี้จบลงแล้ว วิญญาณของเธอคงได้ไปแล้ว ตั้งแต่คืนนั้นมาสิ่งแปลกๆก็ไม่เกิดขึ้นอีก ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีรอยมือเลือด ไม่มีเสียงแปลกๆ ศาลพระภูมิกลับมาเงียบสงบอย่างที่เคยเป็นสมัยคุณยายยังมีชีวิต นิดเลยรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องแล้ว แต่เหตุการณ์นี้ทำให้เขาเรียนรู้อะไรหลายอย่าง เรื่องแรกคือความเชื่อของคนแก่นั้นไม่ใช่เรื่องงมงาย มันมีเหตุผลและมีพื้นฐานที่แท้จริง การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้เป็นแค่การขอสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่เป็นการสร้างพันธะ การผูกพันระหว่างคนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้รับสิ่งที่ขอแล้วก็ต้องกลับมาแสดงความขอบคุณ เพื่อให้พันธะนั้นสมบูรณ์ และจิตวิญญาณจะได้สงบสุข ถ้าไม่ทำจิตวิญญาณจะติดค้างอยู่ ไม่สามารถไปได้ และจะต้องผ่านความทุกข์ทรมาน จนกว่าจะได้ทำในสิ่งที่ควรทำ นิดเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณยายถึงเคร่งครัดเรื่องนี้มาก ท่านไม่ได้กลัวการถูกตามทวง แต่เป็นการเมตตาต่อตัวเอง เพื่อไม่ให้จิตวิญญาณของตัวเองต้องมาติดค้างทุกข์ทรมาน หลังจากเหตุการณ์นั้น นิดก็เริ่มเคารพนับถือศาลพระภูมิ เขาไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้เป็นประจำ ไม่ได้ขอสิ่งใด แต่การแสดงความเคารพและขอบคุณที่ได้อยู่ในที่นี้อย่างปลอดภัย ศาลพระภูมิก็ดูเงียบสงบ ไม่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก แต่บางคืนนิดก็ยังได้ยินเสียงเบาๆมาจากศาล แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงร้องไห้หรือพึมพำที่น่ากลัว เป็นเสียงลมเบาๆที่ดูสงบและอบอุ่น เหมือนมีใครกำลังสวดมนต์หรือแผ่เมตตา นิดคิดว่าน่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่กำลังอวยพรให้ เขาเลยรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยขึ้น วันเวลาผ่านไปหลายเดือน นิดก็เริ่มชินกับชีวิตที่นี่ เขาทำงานจากที่บ้านและใช้เวลาว่างดูแลบ้านสวน ชีวิตเรียบง่าย แต่เขารู้สึกสุขใจ และที่สำคัญเขาได้เรียนรู้เรื่องราวของบรรพบุรุษ ได้เข้าใจความเชื่อและวิถีชีวิตของคนแถบนี้ ซึ่งมันมีคุณค่าและความหมายมากกว่าที่เขาเคยคิด วันหนึ่ง มีชายแก่คนหนึ่งเดินผ่านมาหน้าบ้าน เขาเห็นนิดกำลังจัดดอกไม้หน้าศาลจึงเดินเข้ามาคุย ชายแก่บอกว่าเขาเคยรู้จักคุณยายของนิด และรู้เรื่องผู้หญิงสาวที่เสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน เขาเล่าว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อนก เป็นคนดี ใจกว้าง ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านมาก เมื่อใครป่วยไข้ เธอจะไปดูแล เมื่อใครลำบาก เธอก็จะแบ่งปันสิ่งของให้ แต่ชีวิตคู่ของเธอไม่ราบรื่น เพราะสามีเป็นคนใจลอย ไปมีผู้หญิงอื่น จนเธอเครียดมากและต้องมาขอพร พอได้สิ่งที่ขอ เธอก็มีความสุขมาก เตรียมจะมาขอบคุณ แต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อน เธอจึงไม่ได้มาทำตามสัญญา ชายแก่บอกว่าตั้งแต่นั้นมาหลายคนเห็นเงาของนกที่ศาลนี้ แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะกลัวเรื่องผีสาง จนกระทั่งนิดมาช่วยเธอ เธอจึงได้ไปสู่สุคติ ชายแก่ขอบคุณนิดที่ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เขาบอกว่าตอนนี้วิญญาณของนกคงสงบแล้ว และพระภูมิเจ้าที่ก็คงจะอวยพรให้นิดด้วย หลังจากที่ชายแก่เล่าเรื่องให้ฟัง นิดก็เข้าใจมากขึ้น เขารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยให้นกไปได้อย่างสงบ และรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้เป็นแค่การช่วยผี แต่เป็นการช่วยจิตวิญญาณของคนดีที่ติดค้างอยู่ วันต่อมานิดไปที่หลุมฝังศพของนกเพื่อไปกราบไหว้ เขาเอาดอกไม้สดไปวาง และแสดงความเสียใจ ขณะนั้นเอง ลมเย็นเบาๆพัดผ่าน เหมือนมีคนกำลังขอบคุณ นิดรู้สึกอบอุ่น และแน่ใจว่านกได้รับข้อความแล้ว เขากลับบ้านด้วยจิตใจที่เบาสบาย ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของนิดก็ราบรื่นขึ้น งานเขียนที่เขาทำเริ่มได้รับการตอบรับดี มีคนสนใจมาติดต่องานมากขึ้น รายได้ก็ดีขึ้น เขาคิดว่าอาจเป็นพรจากพระภูมิเจ้าที่ เพื่อตอบแทนที่เขาได้ช่วยไถ่วิญญาณที่ติดค้าง แต่ที่สำคัญกว่านั้น นิดได้เรียนรู้บทเรียนชีวิต เขาเข้าใจแล้วว่าความเชื่อของบรรพบุรุษมีคุณค่า มันสอนให้คนเรารู้จักกตัญญู รู้จักสัญญา และสอนให้เราใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่น แม้แต่กับสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยตา การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับตัวเอง นิดรู้สึกขอบคุณคุณยายที่สอนให้เขารู้เรื่องเหล่านี้ แม้ตอนนั้นเขาจะไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เขาเห็นคุณค่าแล้ว ทุกเช้า นิดจะตื่นขึ้นมาไหว้ศาลพระภูมิก่อนทำอะไร เป็นการขอให้วันนี้ผ่านด้วยดี ปลอดภัย สวัสดิภาพ และก่อนนอนทุกคืน เขาก็จะมาขอบคุณ ขอบคุณที่ได้อยู่อย่างปลอดภัย ขอบคุณที่ได้ทำงานราบรื่น ขอบคุณที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ในวันนั้น ศาลพระภูมิเงียบสงบ แต่นิดรู้สึกได้ถึงพลังบวก เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลรักษาที่นี่ และเหมือนมีวิญญาณของคุณยายคอยอวยพรให้ด้วย บางครั้งเขาก็คิดถึงนก แล้วหวังว่าเธอคงไปเกิดดีแล้ว ไปเป็นคนดีที่มีความสุข ไม่ต้องเจอความทุกข์อีก เรื่องราวนี้เปลี่ยนความคิดของนิดไปตลอดกาล เขาเชื่อแล้วว่า โลกนี้มีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมาย และการมีจิตใจที่เปิดกว้าง จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น นิดตัดสินใจที่จะอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไป เพราะที่นี่เขาได้เรียนรู้ ได้เติบโต และได้พบกับตัวจริงของตัวเอง บ้านหลังนี้ไม่ได้มีแต่ความทรงจำของคุณยาย แต่มีบทเรียนชีวิตที่ประเสริฐมากมาย รอให้เขาค้นพบ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ